วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นการบรรยายสาระจากพระสูตรครั้งที่ สิบหก เรื่องปัพพโตปมสูตร เกี่ยวกับกิจที่ควรทำก่อนความตายจะมาถึง แสดงโดยท่านอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ ที่กรมชลประทาน จัดทำโดยกองทุนธรรมนิธิ เพื่อการอนุรักษ์พระธรรมวินัย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่
ขอสวัสดีอีกครั้งครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน บ่ายนี้ท่านทั้งหลายจะได้เรียนพระสูตร พระสูตรที่จะแสดงให้ท่านฟังในวันนี้คือปัพพโตปมสูตร ปรากฏอยู่ในสังยุตตนิกายสาขาทวัต คำว่าปัพพโตปมะแปลว่ามีอุปมาด้วยภูเขา หรือมีภูเขาเป็นอุปมา ขอเกริ่นให้ท่านทั้งหลายได้ทราบเสียก่อนนะครับว่าพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้าตรัสถึงการพิจารณาความตาย ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ ไม่อาจทราบได้ แต่ว่ายังไงยังไงก็มาถึงแน่ เมื่อเป็นเช่นนี้ควรจะทำ อะไร ให้สมกับความที่เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นของหาได้ยาก มีเนื้อหาฟังง่ายก็จริงแต่ก็ลึกซึ้ง น่าฟังเป็นอย่างยิ่ง ผมพยายามหาพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ที่คิดว่า จะทำให้คนฟังเกิดความสลดและตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะว่า ผู้สมควรแสดงธรรมได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นการแน่นอนว่า แสดงธรรมแล้วเป็นเหตุให้คนฟัง ตั้งอยู่ใน ความไม่ประมาท นั่นแหละสมควรแสดงธรรม ใครก็ตาม ที่ แสดงธรรมและเป็นเหตุให้คนเกิดความสลดใจตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หายมัวเมา ท่านเรียกผู้นั้นว่าเป็นธรรมกถึก แปลว่าผู้สมควรจะกล่าวธรรมได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น ความหมายของธรรมกถึกไม่ใช่สักแต่ว่าแสดงธรรมได้มากแสดงธรรมได้ทุกเรื่อง เรื่องนั้นก็แสดงได้เรื่องนี้ก็แสดงได้เรื่องโน้นก็กล่าวได้ เรื่องนู้นก็พูดได้ไม่ใช่อย่างนั้น จะกี่เรื่องก็ตาม แต่หากว่าไม่ได้เป็นไปให้คนฟัง เกิดความสลดใจตั้งอยู่ในความไม่ประมาทและไม่ชื่อว่าเป็นธรรมกถึก เป็นอย่างนี้ แม้เพียงแสดงนิดหน่อยแต่เท่าที่แสดงนั้นเป็นเหตุให้คนเขาเกิดความสลดตั้งอยู่ในความไม่ประมาทได้ก็นับเป็นธรรมกถึกแล้ว พระปุณณมันตานีบุตร พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นยอดธรรมธรรมกถึก เกี่ยวกับว่าท่านแสดงธรรมได้ทุกเรื่องทุกอย่าง เรื่องอะไรที่ท่านแสดงไม่ได้ไม่มีก็จริงแต่ว่า จุดใหญ่ใจความแห่งความเป็นธรรมกถึกของท่าน อยู่ตรงที่ท่านแสดงเรื่องอะไรก็ตามล้วนแต่เป็นเหตุให้คนฟังเกิดความสลดใจตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ทีนี้อย่างผมนำเอาคำพูดของท่านมาแสดงต่อ เราไม่ได้ มีความสามารถสูงส่งอย่างพระปุณณมันตานีบุตร ไม่อาจทำทุกเรื่องให้คนเขาเกิดความสลดตั้งอยู่ในความประมาทได้ก็ต้องเลือกเอาเฉพาะเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มีเนื้อหา ชวนให้เกิดความสลดสังเวชใจและตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะฉะนั้น เจอเรื่องไหน ในพระสูตรอ่านไปอ่านไปไปพบเข้าก็ต้องรีบบันทึก <laughs> เดี๋ยวจะหลงจะลืม นานๆก็มาพูดเรื่องแบบนี้ท่านทั้งหลายได้ฟังที นะอย่าบอกใครนะผมก็อยากจะเป็นธรรมกถึกกับท่านเหล่านั้นสักคนหนึ่งเหมือนกัน <laughs> เรื่องเกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถี ครั้งนั้นแลพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคณที่พระองค์ประทับอยู่แต่หัววัน ทิวาทิวัสสะ วันแสนวันก็คือหัววันนั่นเอง เช่นเดียวกับคำว่าสีฆะสีคังสีฆะแปลว่าเร็วสมทบก็อีกคำหนึ่งเป็นสีฆะสีคัง ก็ต้องแปลว่าด่วนไม่ใช่เร็วเฉยๆ <laughs> หรือว่าฉับพลัน นี่ก็เหมือนกัน ทิวานะแปลว่าวันอยู่แล้วนะครับมาสำทับก็อีกสักศัพท์หนึ่งก็แปลว่าวันซะจริงนั่นก็คือหัววัน <laughs> เสด็จเข้าไปแล้วก็กราบบังคมต่อพระผู้มีพระภาค ประทับนั่งณที่สมควรส่วนหนึ่ง ยังมีผู้ถามอยู่อีกนะครับว่าณ ที่สมควรส่วนหนึ่งมันณที่ไหนกันแน่ ก็เป็นอันว่า พระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยนะครับเมื่อเสด็จเข้าไปอย่างนี้แล้วนะ จะไปทูล ถามก็ดีหรือว่าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ดีก็ต้องมีการนั่งก็ต้องเลือกนั่งในที่สมควร ในอรรถกถาท่านก็เคยบอกไว้นะครับคงจะลืมกันไป นั่นนั่นก็คือที่ไม่ไกลเกินไป ถ้าไกลเกินไปต้องตะโกนกันถึงจะได้ยินกันได้ ไม่ใกล้เกินไปถ้าใกล้เกินไป เวลาพูดมักจะมี ปกติคนทั่วไปมักจะมีอากับกับกิริยาร่างกายประกอบคำพูด มือไม้กวัดแกว่งไปตามอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ถูกเลยอะไรอย่างนี้นะที่จริงมันเป็นอย่างนี้ต่างหากอะไรอาจจะกระทบกระทั่งเนื้อตัวกัน เพราะฉะนั้นอย่าใกล้เกินไปแล้วก็อย่าอยู่เหนือลม ท่านอยู่เหนือลมตรงกันเกินไปมันจะได้กลิ่นตัวกัน อะไรอย่างนี้นะครับอย่าตรงหน้าเกินไปอีกตรงหน้าเกินไปอีกเดี๋ยวก็สบตากันเกินไปกลายเป็นไม่เคารพ อย่านั่งในที่สูง กว่าอีกฝ่ายหนึ่งเกินไปเพราะว่าจะต้องเวลาจะพูดก้มตัวก้มหัวพูด หรือว่าต่ำเกินไปต้องแหงนหน้าพูดกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ ต้องนั่งตรงหน้าห่างสมควรและเลี่ยงซะอย่าง เลี่ยงเลี่ยงซะหน่อยอย่าให้ตรงหน้าเกินไปนี่คือนั่งณที่สมควรส่วนหนึ่งนะ คัมภีร์อรรถกถาที่จะไม่อธิบายอะไรซึ่งเป็นศัพท์ เป็นบทอยู่ในพระไตรปิฎกไม่มีหรอกครับ ถ้าเราไม่เจอก็หมายความว่า ท่านอธิบายไว้แล้วก่อนหน้านี้ พอมาถึงสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องอธิบายซ้ำก็แค่นั้น แต่ว่าอธิบายแน่นอน พระองค์เสด็จมาจากไหนในบัดนี้แต่หัววัน อ๋อเสด็จเสด็จเข้าไปแล้วก็กราบบังคมทูลพระผู้มีพระภาค นั่งณที่สมควรส่วนหนึ่งอย่างที่ว่านั้นนะ พระผู้มีพระภาครับสั่งกับพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้ประทับนั่งลงแล้วนั้นว่าพระองค์เสด็จมาจากไหนในบัดนี้แต่หัววัน พระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นพระราชาผู้ครองแคว้นโกศลนั่นเอง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกขัตติยราชาผู้ได้พุทธาภิเษกแล้ว มุทธาภิเษกไม่ใช่พุทธาภิเษก แก้พอพานเป็นมอมาจ้ะ พูดง่ายๆว่าได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชาแล้วนะ ผู้มัวเมาด้วยความเมาในอิสริยยศ ยศที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่สมกับความเป็นพระราชาก็เรียกว่าอิสริยยศ ถูกความติดข้องในกามกลุ่มรุม เพราะว่าไอ้ที่ติดอยู่หมกมุ่นกันอยู่ล้วนแต่กามคุณดังนั้น ถึงความมั่นคงแห่งชนบทพิชิตแผ่นดินใหญ่และครอบครองอยู่พูดง่ายๆว่าเกี่ยวกับการพิชิตแผ่นดินใหญ่ครอบครองนะมั่นคงแล้วไม่มีกิจเกี่ยวกับการเที่ยวปราบปรามอริราชศัตรูผู้มารุกราน ชนบทใหญ่น้อยเป็นปึกแผ่นดีแล้วก็มั่นคงอยู่หมายความว่าอย่างนั้น มีราชกิจอันใดอยู่ คือมีกิจที่พระราชาพึงกระทำอันใดอยู่ในบัดนี้ข้าพระองค์ก็พึงเป็น ผู้ถึงความขวนขวายในกิจเหล่านั้น ไม่ใช่ปราบปรามอริราชศัตรูป้องกัน หัวบ้านหัวเมืองเรียบร้อยราบคาบสงบดีแล้วไม่มีกิจอะไรต้องทำ ก็มีกิจที่พระราชาควรทำอยู่ นั่นคือการปกครองอาณาราชประชาราษฎร ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ให้มีที่ทางทำมาหากิน อย่างนี้เป็นต้น พวกพระราชาเหล่านั้นมีกิจอะไร ในบัดนี้ข้าพระองค์ก็พึงเป็นผู้ถึงความขวนขวายอยู่ในกิจเหล่านั้นเพราะข้าพระองค์ก็เป็นพระราชาพระองค์หนึ่งในบรรดาพระราชาเหล่านั้นพระราชาเหล่านั้นก็มีกิจอะไรกัน พระองค์ก็มีกิจนั้นนะ คือว่าอายที่จะบอกว่าจะไปทำอะไรนั่นแหละก็พูดให้เป็นกลางๆเข้าไว้นะ กลัวพระพุทธเจ้าจะ ตำหนิหรือว่าดำริอยู่ในพระทัยว่าพระราชาผู้นี้ฟังธรรมมาก็เยอะแยะมากมาย เยอะแล้วยังลุ่มหลงในจิตเหล่านั้นอยู่ ก็พูดให้เป็นกลางกลางเขาไว้ว่าใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น <laughs> อย่างนั้นนะ มหาบพิตรพระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระพุทธเจ้าทรงเริ่มคำพูดเช่นนี้ขึ้นมา ก็เพราะทรงทราบถึงความคิดในพระทัยของพระราชา จึงดำริจะแสดงธรรมเป็นเครื่องเตือนสติพระราชาว่าทำไมพระราชา ถึงยัง ลุ่มหลงนะทำกิจเหล่านั้นอยู่ซึ่งเป็นกิจที่ไม่อาจจะนับว่าเป็นประโยชน์ตนเลย จะทำอย่างไรให้พระราชาถึงความสลดพระทัยแล้วดำริจะทำประโยชน์ตน จึงเริ่มได้คำพูดอย่างที่ว่านี้พระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คนของพระองค์พึงมาที่นี่ จากทางทิศตะวันออกเป็นคนน่าเชื่อถือเชื่อถือได้เขานั้นได้เข้าไปเฝ้าพระองค์แล้วทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่มหาราชเจ้า มีเรื่องที่พระองค์น่าจะทรงทราบพระเจ้าข้า ข้าพระองค์มาจากทางทิศตะวันออกณทางทิศนั้นข้าพระองค์ได้เห็นภูเขาใหญ่ สูงเสมออากาศคือสูงขึ้นไปบนเบื้องบนอากาศนั่นเอง เคลื่อนมาบดขยี้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์จงทรง โปรดทำกิจที่ควรทำเถิดพระเจ้าข้า บุรุษคนหนึ่งมาจากทางทิศนั้นแล้วมาเล่า สิ่งที่ตนเห็นให้พระราชา ทรงทราบว่ามันมีภูเขา ใหญ่โตสูง ขึ้นไปบนอากาศกลิ้งลงมาบดขยี้คนทั้งหลาย ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ขอให้พระองค์ทรง โปรดทำกิจที่ทรงเห็นว่าควรทำเถิด เป็นอย่างนี้ เรื่องราวนั้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องอุปมาว่าเกิดถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้แล้วจะทำอย่างไรต่อไป ต่อมามีบุรุษคนที่สองพึงมาทางทิศใต้ไปยานต่อมามีบุรุษคนที่สามพึงมาทางทิศตะวันตก ไปยานต่อมามีบุรุษคนที่สี่พึงมา จากทางทิศเหนือคำพูดที่ใส่ไปยานเข้าไว้คือเหมือนเหมือนกับคนแรกนั่นแหละ เป็นคนน่าเชื่อถือเชื่อถือได้เขานั้นได้เข้าไปเฝ้าพระองค์แล้วทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่มหาราชเจ้า มีเรื่องที่พระองค์น่าจะทรงทราบพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์มาจากทางทิศเหนือณทางทิศนั้นข้าพระองค์เห็นภูเขาใหญ่ ก็สูงเสมออากาศเคลื่อนมาบดขยี้สัตว์ทั้งหลาย ข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์จงทรง โปรดทำกิจที่ควรทำเถิดพระเจ้าค่ะ กิจอะไรละควรทำในเมื่อไอ้ ภูเขามันกลิ้งก็มาจะบดขยี้ มหาบพิตรเมื่อภัยใหญ่โหดร้าย ขยี้มนุษย์ให้สิ้นไปได้เห็นปานชนี้เกิดขึ้นแล้วเมื่อความเป็นมนุษย์ก็เป็นของหาได้ยากแหมสำคัญมากที่ทรงย้ำอย่างนี้ซะก่อนพระองค์ทรงมีกิจอะไรที่ควรทำเล่า เพราะถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงย้ำถึงความที่ความเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นของที่หาได้ยาก พระเจ้าประเสนที่โกศลก็อาจจะตอบไปโดยประการอื่น เช่นว่า กิจที่ข้าพระองค์ควรจะทำนั้นหรือพระเจ้าค่ะนั่นก็คือว่า เมืองนั้นแข็งข้อกับข้าพระองค์ข้าพระองค์ต้องไปตีราบคาบซะก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าทำกิจนั้นกิจนี้นะเกี่ยวกับว่าจะจัดสร้าง สถานที่บันเทิงใหญ่โตอะไรอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นล้วนแต่เป็นกิจที่ไม่ได้ ไม่ใช่ควรทำ ถ้าเทียบกับความเป็นมนุษย์ที่เป็นของหาได้ยาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อภัยใหญ่โหดร้ายขยี้มนุษย์ให้สิ้นไปได้เห็นปานชนี้เกิดขึ้นแล้ว ภัยใหญ่ในที่นี้ก็คือไอ้ภูเขาหินที่จะกลิ้งมาทับมาบดขยี้นั่นแหละ เกิดขึ้นแล้ว เมื่อความเป็นมนุษย์ก็เป็นของหาได้ยากนอกเหนือไปจากความประพฤติธรรมคราวนี้ได้คิดว่าเราควรทำอะไร นอกเหนือไปจากความประพฤติธรรมธรรมจริยา นอกเหนือไปจากความประพฤติสงบคือสัมมจริยา นอกเหนือไปจากการทำกุศล นอกเหนือไปจากการทำบุญแล้วข้าพระองค์ยังมีกิจอะไรที่จะต้องทำอีกเล่าพระเจ้าค่ะ กิจอื่นนอกนี้นะ ไม่ต้องพูดถึง มันไม่มีประโยชน์ เมื่อภัยใหญ่เห็นปานชนี้มานะประกอบกับความเป็นมนุษย์ก็เป็นของหาได้ยากและจะมีกิจอะไรอย่างอื่นที่น่าทำ ที่นอกเหนือไปจากความประพฤติธรรมเป็นต้นอีกก็เล่า เพราะฉะนั้นก็มีแต่ว่าต่อไปนี้จะประพฤติธรรม ก่อนที่จะถูกไอ้ภูเขาหินมันกลิ้งมาทับตาย ธรรมในที่นี้ก็คือกุศลธรรมนะ และความประพฤติสงบสัมมาจริยาก็คือสัความประพฤติที่เป็นการสงบบาป ทำกุศลนะ ก็เป็นคำพูดสาธารณะทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งอธิกุศลคือการเจริญสมถะหรือวิปัสสนาเพื่อการออกจากทุกข์ ทำบุญนะครับ ก็เป็นอันว่าทำกุศลโดยทั่วๆไปนั่นแหละนะมีทานเป็นต้น กิจอื่นในคราวนั้นต้องพักหมด ไม่มีหรอก ถ้าหากว่าดีเห็นอยู่ว่า โน่น ภูเขาใหญ่กำลังกลิ้งมาทับเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปต้อนโคเข้าคอกเสียก่อน เราจะต้องไปรดน้ำต้นไม้เสียก่อนโอ้ยังไม่หุงข้าวต้องไปรีบหุงข้าว เดี๋ยวมาทับเสียก่อนมันยัง นะไม่ทันได้หุงกันอะไรอย่างนี้ไม่มี มีแต่ความคิดที่จะ ทำประโยชน์ตน เนี่ยผมถึงได้บอกว่าการเจริญมรณสตินะครับสำคัญที่สุด เป็นเหตุให้คนขวนขวายในประโยชน์ตน ไอ้การที่เราขวนขวายในประโยชน์คนอื่นอยู่จะทำอย่างนี้ให้ลูกจะทำอย่างนี้ให้หลาน จะสงเคราะห์ชุมชนจะทำนั่นทำนี่แต่จนกระทั่ง ไม่มีเวลาทำประโยชน์ตนก็เพราะว่าไม่เคยคำนึงว่าความตายจะมาถึงตนเมื่อไหร่ รู้อยู่แต่ว่าตัวต้องตายเท่านั้นเองความรู้อย่างนี้ไม่พอที่จะเป็นเหตุให้เกิดความสลด ใจและตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไม่พอนะต้องระลึกอยู่บ่อยๆเราอาจจะตายวันนี้วันพรุ่งนี้นั่นแหละ ถึงจะมีการทำนึกจะทำประโยชน์ตนบ้าง การที่ใจเราพร่านไปปรารภสิ่งอื่นกิจอื่นที่ไม่ใช่ประโยชน์ตนก็เพราะว่า เรามัวเมาในชีวิตอัตภาพที่เป็นอยู่ พอมาระลึกถึงความตายว่าความตายย่อมมีแก่เราเป็นธรรมดามันหมดความมัวเมา หรือว่าบรรเทาความมัวเมาพวกนั้นลงไปพอความ มัวเมาบรรเทาไปนั่นแหละ ก็คล้ายๆกับว่าสติมัน โผล่ขึ้นมาพอที่จะทำกิจระลึกได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรทำรีบด่วนอะไรควรวางไว้ก่อน การคำนึงถึงประโยชน์ตนจึงโผล่ผุดโผล่ขึ้นมาได้บ้าง แต่ถ้าหากก็ไม่คำนึงถึงว่าอาจจะตายวันนี้วันนี้ก็มีแต่ความคิดจะทำนั่นทำนี่เพื่อคนอื่นทั้งสิ้น น่าสงสารบางคนแหมไอโครงการที่เขาคิดจะทำนั้น มันต้องอาศัย อายุของคนสักสิบชั่วอายุนะมันถึงจะสำเร็จ แต่เขาไม่เคยนึกไอ้อย่างนี้อยู่ในใจเลย มีแต่ส่งใจไปไกล อย่างนี้แหละ เป็นพระเมา ในอัตภาพความเป็นอยู่คิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอด คนไม่เจริญมรณสติจะเป็นคนเมาในชีวิต ความเป็นอยู่ ความเมามีหลายอย่างมีเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวเมาในความไม่มีโรค เป็นต้น รวมทั้งเมาในชีวิตถ้าไม่เจริญมรณสติแล้วนะไม่มีความ คำนึงอยู่เลยในใจแม้แต่สักนิดเราอาจจะตายในวันนี้วันพรุ่งนี้ ก็มีแต่ความคิดจะสร้างสรรค์ทำนั่นทำนี่จะอ้างว่าเพื่อใครเพื่อลูกเพื่อรัฐเพื่อสังคมอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ จริงๆแล้วมันก็คือประโยชน์ที่ไม่ใช่ประโยชน์ตน ใช้เวลาทุ่มเทไปเพื่อประโยชน์คนอื่น แต่ทางโลกก็ชื่นชมกันคนที่เห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว คนที่พูดนั้นไม่รู้จักไอ้ประโยชน์ตน คนฟังพอถูกเขาเป่าหูก็เคลิ้มไปคิดแต่จะทำประโยชน์คนอื่น ลืมทำประโยชน์ตน นะเวลาตายก็จริงๆคนที่เราทำประโยชน์ให้ เคยยื่นมือมาฉุดให้เราพ้นจากนรกได้ไหม ถ้าเราลืมทำประโยชน์ตนนะครับ ประโยชน์เรานะคือบุญกุศลนะก็เท่ากับเราไม่ได้ทำบุญทำกุศลเอาไว้ ไปทำกิจอะไรอย่างอื่นนะที่อาศัยโลภะบ้างโทสะบ้าง นะอิจฉาบ้างริษยาสารพัด ไอ้ที่มันจะกลุ่มลุมจิตใจ เราไปอยู่อย่างนั้นเราก็ไม่มีโอกาสจะทำบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วจะเอาบุญที่ไหนมาประคับประคองให้พ้นจากอบาย และคนที่เราช่วยสงเคราะห์ก็เยอะแยะมากมาย มีใครสักคนไหมที่จะมาฉุดยั้ง ไว้ให้เราไม่ให้ตกไปในอบายถ้าว่ามาตั้งในสุคติ หรือว่าเราเกิดพลัดลงไปในทุกขติ ไปนรกแล้วคนเหล่านั้น ตามลงไปปลอบโยนเช็ดน้ำตาเราไหมกับเราเอาก็จริงๆตัวใครตัวมันทั้งนั้น แต่ตอนมีชีวิตอยู่ก็มีแต่ เขาเรียกว่าสุนทรพจน์ไหนว่างั้นก็แล้วกันพูดว่าอย่างนั้นดีพูดว่าอย่างนี้ดีพูดอย่างโน้นดีแล้วจนกระทั่ง <laughs> อะไรอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ จริงๆประโยชน์คนอื่นก็ควรทำนั่นแหละ แต่ว่าต้องคำนึงถึงประโยชน์ตนเป็นหลักก่อน ถ้าหากว่าการทำประโยชน์คนอื่นไม่เสียหาย แก่ประโยชน์ตน ก็ไม่เป็นไรก็ทำไปเถิดแต่ถ้าเสียหายแก่ประโยชน์ตนแม้เพียงนิดหน่อยไม่ควร อัตตทัตถังปาระเตนะพระอุณาปินาหาปเย อัตตทัตถมะปิญญายะสทัตถปะสุโตสิยาน่าฟังจะตายบุคคลไม่พึงทำประโยชน์ตนให้เสียหายไป เพราะประโยชน์ผู้อื่นแม้ว่ามากมาย บุคคลรู้ยิ่งซึ่งประโยชน์ตนแล้วก็พึงขวนขวายในประโยชน์ตนเท่านั้นเถิด เพราะอะไรหรือเพราะว่าความเกิดมาเป็นมนุษย์มันหาได้ยาก ถ้าไม่ได้ทำประโยชน์ตน ถ้าจะมีหลักประกันอะไรว่าจะได้เป็นมนุษย์อีก และก็จะได้ประพฤติทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมว่า แต่ตกไปในอบายแล้วโอกาสที่จะมาตั้งอยู่ในสุคติอย่างต่ำมนุษย์เนี่ยลำบากแล้ว ลำบาก เพราะฉะนั้น คนที่เขาเห็นภูเขากลิ้งมาตำตา กำลังมาไม่มีความคิดอะไรจะทำอะไรอย่างอื่นหรอก เรียนรู้มาว่านี่กุศลนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งเพราะเราจะต้องตายเราก็จะหนีไม่พ้น เราก็ต้องตาย โปปรากฏว่าในเวลานั้นไอ้ความคิดว่าจะเอาลูกเป็นที่พึ่งเอาพ่อเป็นที่พึ่งเอาแม่เป็นที่พึ่งเอาญาติเป็นที่พึ่ง ไม่ปรากฏเลยในใจ เพราะรู้อยู่แต่ว่าคนพวกนั้นก็ต้องตายเช่นเดียวกับเรา ก็มีแต่ความคิดว่า บุญนั่นเองจะเป็นที่พึ่งแก่เราเลยขวนขวายจะทำบุญ แต่ทีนี้เรานะมันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ความตาย มันเป็นของซึมอยู่ใน อัตภาพ ค่อยๆคืบคลานเข้ามามันไม่ได้เห็นเป็นภาพใหญ่โตอย่างภูเขา ก็ไม่มีการเตือนสติ ให้แก่ผู้นั้นทุกวันทุกวันว่านี่ฉันคืบคลานใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะ ไม่มีบอก แต่ว่าเขาก็คืบคลานมาเช่นเดียวกับภูเขาไม่มีผิดเลย ดีไม่ดีภูเขาถ้าเรามีอุปกรณ์หลีกหนีอย่างอื่นยังอาจจะพ้นได้แต่ ไอ้ความตายไม่มีทางในที่สุดก็ต้องเจอเจอ ทีนี้ไม่ปรากฏในสายตาตรงๆอย่างนั้นก็ประมาทกันบ่อย ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ว่าจะทำกุศลวันนั้นกับทำกุศลนี้อาชีจริงแล้วเอาเวลาทั้งหมดไป ให้โลกให้หลานทำประโยชน์แก่โลกแก่หลานคนนั้นคนนี้คนโน้นไปหมด จนลืมไปนะว่าคนนั้นเราสงเคราะห์ยังไงยังไงเราก็ไม่อาจจะเอาเป็นที่พึ่งได้ เพราะเขาก็ต้องตายเช่นเดียวกับเรา แต่หากว่าสงเคราะห์เขาแล้วนะต่อไปนะเขาจะช่วยเราพ้นจาก หายนะคือความตายนี้ได้ก็น่าจะสงเคราะห์อยู่หรอก เอาก็จริงๆถ้าหากเราพิจารณานะไม่ใช่ แนะนำให้ท่านเกลียดชังลูกหลานของท่านนะ ต่อไปนี้นะตัวใครตัวมันหากินกันเอาเอง ถ้าฉันจะทำบุญไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนะครับ เผื่อเอาไว้ว่าคนพวกนี้เอาเป็นที่พึ่งอะไรไม่ได้เราในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ต้องสงเคราะห์กันไป แต่ว่าใจมันก็ไม่ได้มากมายยิ่งไปกว่านั้นราวกับว่าโอ้จะยึดเขาเป็นที่พึ่ง ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนเลี้ยงลูกเพื่อจะเอาลูกเป็นที่พึ่งจริงๆนะ ไม่ได้เกี่ยวกับจะให้พ้นตายหรอก ก็เดือดร้อนจะตายอยู่เลยเพราะว่าแม้ไอ้ความประพฤติอะไรต่ออะไรมันไม่ดีเอาเลยอย่าว่าแต่จะเป็นที่พึ่งแก่เราเลย แค่ว่าจะทำให้เราสบายใจบ้างก็ไม่มีอะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าทุ่มเทหนักนะครับ เอาละลูกเขาดีตามที่เราทุ่มเทกำลังใจและเกิดอะไรขึ้นก็เกิดติดลูกสิ ติด ลูกสุขสุขด้วยลูกทุกข์ทุกข์ด้วยเป็นอย่างนี้ไปตลอด ลูก สอบไม่ได้เกรดที่ดีผิดหวังอะไรนะตัวก็ผิดหวังด้วยนะ เอากับเขาด้วยหมดเลยนะครับไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็เลยสงสัยว่าลูกผิดหวังขนาดว่ากระโดดตึกตายทำไมไม่ตามไปเลยโดดตายมาเลย ก็ได้แต่เศร้าโศกนั่นแหละ เป็นอย่างนี้เห็นชัดๆอยู่ว่าเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ที่แท้แล้วมีจะทำแต่จะทำจิตใจให้เรา ของเราให้เสียหาย มันเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอเห็นอยู่อย่างนี้แล้ว พวกภูเขายังไงยังไงมันก็มาบดขยี้เราตายนั่นแหละไม่มีความคิดจะทำอะไรอย่างอื่นกุศลบุญเอาเป็นที่พึ่งได้คราวนั้นดำริจะทำกุศล อันนี้เป็นอุปมาที่พระองค์ทรง ยกมาแสดงให้เห็นว่าความคิดอย่างอื่นไม่มีแก่คนที่กำลังที่เห็นว่าตนกำลังจะตาย เหมือนกันนะ คนที่เห็นว่ามรณะ กำลังคืบคลานเข้ามาเราถ้าหากรู้จักพิจารณา จะไม่มีความคิดจะทำอะไรอย่างอื่น คิดแต่จะทำบุญเพราะบุญจะเอาเป็นที่พึ่งได้ เราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ คืนนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ถ้าหาว่าประมาทอยู่ว่าเออความตายยังอยู่ไกลนะเราคงไม่ตายในวันสองวันเลยหรอกนะเราสุขภาพดีแล้วก็ผัดผ่อนไปเรื่อยดีจริงก็ยิ่งประมาท เห็นไหมไม่เห็นตายอะไรสักหน่อย ก็ได้ดูมาเรื่อยยิ่งก็ยิ่งประมาท เพราะยิ่งประมาทไอ้ความคิดที่จะทำกุศลก็เกิดยาก พอความตายก็มาถึงก็จริงๆนะครับจู่โจมก็จริงๆเพราะความที่ประมาทมานาน ท่านอย่าคิดว่าท่านจะนึกทำกุศลได้ในเวลานั้น ไอ้ความกลัวตายมันทำให้จิตใจกระสับกระส่ายไปหมด จริงอยู่พอจะตายก็จริงๆอะที่ดินก็จะถวายวัด บ้านก็จะถวายวัด ความคิดว่าแล้วจะอยู่กันยังไงไม่เลยไม่ไม่มีอะไรนะจะเอาบุญเป็นที่พึ่งไปสวรรค์ ไอ้นั่นก็จะถวายวัดไอ้นี่ก็จะถวายวัด ใจดีไปหมดเลยเป็นทานบดีขึ้นมาในเวลาใกล้ตาย ทำยังไงยังไงก็ไม่เป็นบุญ เพราะจิตใจที่บริจาคอย่างบริสุทธิ์มันไม่มี ทำเพราะความกลัวครอบงำมันคล้ายๆว่าจะเอาอันเนี้ยเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนเพื่อหนีภัยคือนรก บางทียิ่ง วิปลาสยิ่งไปกว่านั้นอีกเราทำบุญนี้อาจจะยืดความตายต่อไปได้อีกนะแต่ถ้าเห็นว่าไม่ได้ก็จริงๆเกี่ยวกับเป็นโรคหนัก หมอบอกอาจจะตายวันสองวันจำต้องยอมรับ ก็โน่นแหละเอาไป นะเป็นประโยชน์ต่อชาติหน้านี่ ความกลัวครอบงำถึงขนาดนั้นจิตใจกระสับกระส่ายไปหมดแล้ว ทำมากมายแค่ไหนเป็นเงินเป็นทองนับเป็นแสนเป็นล้าน ก็หาความเป็นบุญเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะบุญเป็นนามธรรม เป็นกุศลเราก็เรียนแล้วกุศลเป็นไฉน มันต้องเกิดจากศรัทธาเป็นอย่างน้อย ในอันที่เห็นอานิสงส์ของการบริจาคเห็นโทษของความตระหนี่และก็บริจาคไป มันเป็นอย่างนี้นี่ไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้น นะมีแต่กลัวตายอย่างเดียวไอ้ที่กลัวจะตกนรกอย่างเดียวไอ้ที่ให้ไปแล้วมันเป็นบุญที่ตรงไหนอ่ะ ศรัทธาอย่างน้อยยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกซะตั้งแต่นะยัง ปกติธรรมดาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะไม่มีอาการว่าจะตายในวันสองวัน รำลึกถึงอยู่เสมอว่าความตายอาจจะเกิดแก่เราเมื่อไรก็ได้ ถึงแก่เราเมื่อไรก็ได้คราวนี้จะได้ขวนขวาย บำเพ็ญกุศล บางทีอาจจะถึงกับเป็นอธิกุศลซะโดยซ้ำ